สมุนไพรครูนะคะไปตรวจสอบแล้วทุกตัวไม่มีสารหนูไม่มีสารปนเปื้อนไม่ใส่ยากันบูดไม่ใส่เคมีไม่มี ยาลดน้ำหนัก ครูไม่ได้ไปตรวจเองเพื่อป้องกันการเอ้ยเดี๋ยวครูจะหาว่าครูไปไต่โต๊ะหรือครูจะอะไรก็ตาม ครูแบ่งไปสี่ภาค เราแบ่งไปสี่ภาคค่ะสุ่มตรวจเลยค่ะ ไปสุ่มตรวจที่สำนักงานใหญ่ของแต่ละภาค ที่ตรวจดูเชื้อหาเชื้อทุกชนิดนะคะ ตรวจทั้งแคปตรวจทั้ง ชาชง ผลตรวจไม่รู้บอสอยู่ไหมเดี๋ยวให้บอสเอาผลตรวจมาให้ดูอ่ะบอสมาพอดีขอผลตรวจหน่อยค่ะ อ่ะเราทำหน้าที่ของเราค่ะ เพื่อสร้างความมั่นใจว่า ฉันกินเองนะฉันทำให้บ้านฉันกินพ่อแม่ฉันกิน พ่อแม่ฉันกิน ลูกฉันกิน คนที่ฉันรักสุดชีวิตกินเพราะฉะนั้นฉันจึงตรวจสอบทุกกระเบียดนิ้ว ซองชานะคะซองชาทำไมถึงทำมาจากเยื่อใบหม่อน พี่ว่าซองชามาด้วยค่ะทำไมทำมาจากเยื่อใบหม่อนทำไมไม่ทำจากเยื่อพลาสติกเหมือนคนอื่นเขานะคะ แล้ว <coughs> ทำไมขอฮาลาลได้ทำไมมีฮาลาลทำไมได้ใบ certificate ติดกันนี่สี่ปี ปีที่สี่ออกแล้วค่ะทุกคนกรี๊ดหน่อยทุกคนว่าจะกรี๊ดนานแล้วนะลืมทุกคนทำไมต้องกรี๊ดเพราะใบ certificate บ่งบอกถึงว่าประเทศที่เราจะส่งไปให้การยอมรับ ตรวจเรียบร้อยเพราะฉะนั้น เห็นไหมได้รับการยอมรับจาก ต่างประเทศ ถึงออกใบ certificate ยืนยันว่าเราได้ใบการันตีปีที่สี่
การตรวจครับ
อ่ะทีนี้อันนี้นะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าอันนี้เป็นผลการตรวจหลายจังหวัดมากบอกเลยนะคะสี่ภาค ตรวจว่าเรามีสารปนเปื้อนไหมมีสารหนูไหมตรวจว่าเราอ่ะมี
ครับ
สารลดน้ำหนักไหมมีสารพิษไหมมีอะไรเจือปนไหมตรวจสอบว่าเราอ่ะใส่อะไรเข้าไปทำไมคนกินมันถึงดีโอ้ยมันต้องใส่ไอ้นั่นแน่เลยอะไรนะพี่โอเขาเรียกว่าอะไรนะสารอะไรนะส
สเตียรอยด์
เตียรอยด์เออ
ครับ
หลายคนนะคะมาบอกว่ามันใส่สเตียรอยด์ถ้างั้นนะมันไม่มีทางดีหรอกอะไรเป็นภูมิแพ้เป็นนู่นเป็นนี่ดีหมดดีหมดดีหมดมันใส่สเตียรอยด์ชัวร์ทุกคน ก่อนที่ครูจะไปตรวจนะหนึ่ง โรงงานต้องตรวจก่อน แล้วโรงงานต้องส่งผล ไปให้ อย.นะคะสอง หมอผู้เชี่ยวชาญหรืออะไรก็ตามก่อนเขาจะกินเขาจะแอบเอาไปตรวจหมอปุ้มก็แอบเอาไปตรวจ
ครับ
พี่บังออนกรอสที่อยู่เยอรมันก็เอาไปตรวจที่ญี่ปุ่นก็เอาไปตรวจที่อ่าอะไรอีกนะทุกคนหลายประเทศมากเอาไปตรวจที่ประเทศเขา พบว่าเป็นสมุนไพรธรรมดาซึ่งไม่มีสารเจือปน
ซึ่งไม่ ซึ่งไม่ ไม่มีสารด้วยแล้วก็ซึ่งไม่ผิดด้วยก็คือเป็นเป็นสิทธิของเขาแหละที่จะมีการตรวจสอบนะ
ใช่เราเราดีใจด้วยซ้ำ
ใช่ก็ก็เนี่ยเป็นหนึ่งเป็นอีกหนึ่งอย่างแหละที่บริษัทนพเก้าไทยแลนด์เนี่ยเราเราแบบเปิดกว้างเลยเนาะก็คือ
ค่ะ
นี่การสุ่มตรวจหรือว่าอะไรเงี้ยตรวจได้หมด
ค่ะ อ่ะบอสถือค่ะเราไม่ใช่มีแค่แค่ใบที่เราไปตรวจหาสารพิษนะคะเรามีใบ
ครับ
certificate เกี่ยวกับ ซองชา
อืม
นี่นะคะซองชากับเชือกนะคะ ปกติจะทำมาจากเยื่อพลาสติกนะคะซึ่งกินนานๆแล้วมีโอกาสสะสมเนาะหลายคนก็ดูข่าวอยู่ใช่ไหมคะ ของเราทำมาจากเยื่อใบหม่อนคือพืชนั่นเองค่ะเราทำมาจากพืชทั้งหมดนะคะกัดกินเคี้ยวไปเลยค่ะนะคะแต่อย่าทำแค่นั้นแหละเออรู้แค่ว่ามันไม่อันตรายมันกินไม่ได้หรอกแต่ว่ามันไม่อันตรายนะคะก็คือมันไม่มีสารที่อ่าเขาเรียกนะ
ที่จะไป
ที่มันจะออกมาแล้วไปปนเปื้อนนะคะเราส่งออกไปหก
ปนเปื้อน ใช่
เจ็ดสิบประเทศเพราะเรามีทุกอย่างการันตีหมดเลยนะคะส่วนตัวนี้อ่ะอันไหนโชว์ได้เราก็ให้โชว์นะคะอันนี้ก็สามารถโชว์ได้ว่ามีใบ cer นะคะที่การันตีว่าของเราอ่ะทำมาจากเยื่อใบหม่อนของแท้นะคะ เนี่ยค่ะทั้งเชือกทั้งทั้งตัวนี้ทั้งซองทำมาจากเยื่อใบหม่อนนะคะส่วนสมุนไพรทั้งหมดอย่างที่บอกค่ะปลูกแบบเกษตรอินทรีย์แล้วก็ปลูกแบบชาวบ้านโดยไม่ใช้ยาเพราะถ้าตรวจเจอว่ามียาหรือสารพิษ
ครับ
ไม่ใช่แค่เราโดนเล่นนะคะเขาจะเล่นไปถึงข้างล่างก่อนเลยก็คือผู้ปลูก
อืม แปลงปลูก
นะคะแปลงปลูกอ่าถึง
ครับ ต้องขึ้นทะเบียน
อ่าแต่เราไม่ได้ซื้อซื้อกับคนปลูกโดยตรงเนาะเราซื้อผ่านคุณหมอ
ใช่ใช่ครับ ครับ
ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสมุนไพรนะคะต้องผ่านเขาเพราะอะไรเพราะเขามีลายเซ็นนะคะ เพราะฉะนั้นซื้อจากครูอุ่นใจเพราะครูไม่ได้เดินไปที่สวนครูเป็นคนไปหาสวนก็จริงแต่คนรับซื้อให้ต้องการันตีว่าตรวจให้เรียบร้อยแล้วนะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่ากินแล้วแล้วเราเราทำไมเราถึงแบบตรวจให้ทุกคนเห็นทุกปี
ถูกต้องครับ อืม อืม
ว่าค่าตับค่าไตค่าปอดค่าอะไรของเราอ่ะดีงามพระรามแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่อย่างเงี้ยค่ะเพราะเราอยากให้ทุกคนมั่นใจแล้วคุณอย่าเพิ่งกินไปแค่เดือนเดียวแล้วตัดสินเรานะคะคุณกินอะไรมากี่ปีถามตัวเองก่อนนะ